พระเยซูสอนให้เราเป็นคนดี ไม่ใช่สอนให้เราเป็นคนเขลา อย่ารักมากจนหน้ามืดตามัว อย่าดีมากจนขูดเลือดขูดเนื้อตัวเอง อย่าให้มากจนเขาต้องแทงข้างหลังเรา พี่น้องคะเราเป็นคริสเตียนไม่ได้หมายความว่าเราต้องเป็นคนโง่ พี่น้องคะเราเป็นผู้ที่เชื่อในองค์พระเยซูไม่ได้หมายความว่าเราจะยอมให้ทุกคนนั้นทำร้ายจิตใจเรา ไม่งั้นพระเยซูคงไม่บอกให้เราระวังเชื้อฟาริสี เชื้อฟาริสีคือระวังความน่าซื่อใจคดของคน พระเยซูยังบอกให้เราอย่าให้ของบริสุทธิ์แก่สุนัขและอย่าโยนไข่มุกให้สุกร เพราะว่าบนโลกใบนี้ค่ะ พระเยซูดีกับทุกคนเลย แต่ไม่ใช่ทุกคนที่ดีต่อพระเยซู ในมัทธิวบทที่เจ็ดข้อที่หก พระเยซูบอกว่าอย่าให้ของบริสุทธิ์แก่สุนัข อย่าโยนไข่มุกให้สุกร เกรงว่ามันจะเหยียบย่ำเสีย และจะหันกลับมากัดพวกท่านด้วย ในพระคำข้อนี้ได้ หยิบยกเข้ามาในข้อพระคำที่เกี่ยวกับการสอนหรือการหยิบยื่นบางสิ่งให้กับผู้คน เราจำเป็นจะต้องเลือกที่จะสอนคน เราจำเป็นจะต้องเลือกที่จะให้เวลา ให้เงิน ให้สิ่งของที่พี่น้องรักให้กับคนคนหนึ่ง พี่น้องรู้ไหมคะว่ารองเท้าที่พี่น้องรักแล้วพี่น้องอยากจะส่งต่อ หากเราส่งต่อให้กับคนที่ไม่เห็นคุณค่า รองเท้าที่พี่น้องดูแลมาตลอดทั้งเกือบหลายปีนั้นจะถูกทิ้งขว้าง จะไม่ได้ให้การดูแลอย่างดี หากเราให้ผิดคน หากเราให้เงินกับคนที่ไม่รู้จักประโยชน์สูงสุด เขาก็จะใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายไปกับสิ่งไร้สาระบนโลกใบนี้ เช่นเช่นเดียวกันกับเวลาของพี่น้อง ความรักของพี่น้องที่วันนี้พี่น้องให้กับใคร เขาเห็นคุณค่าหรือไม่เห็นคุณค่า บางครั้งเราให้ผิดคน เขาก็อาจจะกลับมาทำร้ายเราด้วยซ้ำ ในลูกาบทที่ สิบสอง ข้อที่หนึ่ง ถึงข้อที่สอง ในช่วงเวลานั้นมีฝูงชนนับพันๆชุมนุมเบียดเสียดกันอยู่ พระเยซูทรงเริ่มตรัสกับเหล่าสาวกพระองค์ก่อนว่าท่านทั้งหลายจงระวังเชื้อของพวกฟาริสี คือความน่าซื่อใจคด ความน่าซื่อใจคดดูภายนอก ดูเหมือนไม่มีอะไรค่ะพี่น้อง ภายนอกดูเหมือนดี ดูเหมือนสวย ดูเหมือนหรูค่ะพี่น้อง แต่ลับหลังเราไม่รู้ภายในเป็นยังไง ลับหลังเราไม่รู้ว่าเขาทำอะไรบ้าง ภายในใจเราไม่สามารถอ่านคนได้ เพราะฉะนั้นพระเยซูเลยพูดต่อไปว่า แต่ไม่มีอะไรที่ปิดบังไว้จะไม่เปิดเผย หรือความลับที่จะไม่เผยให้ประจักษ์ แสดงว่าทุกคนที่ประสงค์ไม่ดี ทุกคนที่ประสงค์ร้ายกับเรา สักวันหนึ่งเขาจะถูกเปิดเผยออกมา ความจริงจะต้องถูกเปิดเผย เพราะฉะนั้นวันนี้ในชีวิตของเรา เราดีกับคนทุกคนก็จริง แต่ไม่ใช่ว่าเราเสียเวลาหรือเราให้จนชีวิตของเรานั้นแย่ลง หรือเรารักจนหน้ามืดตามัว การที่คุณรักคนจนหน้ามืดตามัว ทำให้คุณเสียสุขภาพจิต เสียเวลาชีวิต และเสียใจ วันนี้เป็นเวลาที่เราจำเป็นจะต้องเข้าใจว่าบนโลกใบนี้ไม่ใช่ทุกคนที่จะดีกับท่าน แต่ท่านจำเป็นจะต้องมีจิตใจที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า จิตใจที่ดี จิตใจที่เหมือนพระเยซูคริสต์ ขอที่พระเจ้าจะอวยพรพี่น้อง ขอที่พระเจ้าจะเปิดตาใจของเรานะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ